ถูกครับ
ได้อยู่ได้อยู่ เอากล้องอะไรเนี่ยเอากล้องอะไร
ครับนี่
ได้อยู่ป่ะได้อยู่ได้อยู่อ่ะลึกเลย น้อง
ค่ะ
พอได้เลยโอเค อ๋อ
ถูกค่ะ
มาขอเน้นชัดก่อนนะครับ
เสื้อแน่
หนึ่งสองสาม
ขอเห็นป้ายนะขอเห็นป้ายด้วยขอเห็น
ครับผมครับผม
ป้ายชื่อป้ายชื่อ
เนอะ โอเค บาวครับเอาชัดเน้น
อ๋อนี่อุดสินเนาะ
เจมครับเจม
สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ใน EP นี้นะครับก็เราก็จะมีจะทำกิจกรรมในส่วนของการมอบนะครับ มอบธนาคารข้าวอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็แจกขนมเด็กๆนะครับ ในส่วนของบรรยากาศนะครับ จะเป็นยังไงตามชมกันได้เลยนะครับ
ผมเบียร์
ชมรมสยามิจิตอาสาอันนี้คือพึ่งน้อยเบเกอรี่ อันนี้ก็คือ สหพาณิชย์นี่สนับสนุนอะไรนี่สหพาณิชย์นี่
ไม่มีแล้ว
สหพาณิชย์ To be number one ป้ายนี้คือนานมากแล้ว เก่าแก่แล้วเนี่ย
เริ่มต้นเลย
ไม่ดื้อนะ ที่เรามาครั้งแรกอะนะไม่ดื้อเลยนะ
เป็นป้ายที่อยู่คงกระพันกับเรามาก
เอาอันนี้ผม
ว่าที่แรกที่เรามา พอเรามาไม่ดื้อเสร็จแล้วเราก็ไปที่โนตต่อ นี่คือป้ายสารวิน แล้วก็รูปสารวินรูป8 ปีที่แล้วมั้ง
ดูเลยครับเซนเตอร์
อ๋อ เอากลางเลยมั้ยเนาะ
กลางกล้องอ่ะ ได้ป่ะ
มันโยกอะ มันไปฟังหนึ่งกันหน่อยแหละ
ได้ไหมได้ยัง
ได้ มัดเลย แต่เนี่ยตัวเนี้ยลายเพศมันจะมัดมาได้นะ อ๋อนั่นก็ได้หมดเลยครับได้หมดเลยเพราะว่ามันห่างน้อยเดียวเขายื่นกระบางมาแล้วนี่ ที่แน่เนี่ยอันนี้จะมัดยังไงเขาเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวดันเดี๋ยว กุ้ยออกก่อนเดี๋ยวดันให้ โอ้ย อ่ะ
ถามว่าย้อนแสงไหมถ่ายดู
ย้อนเลยแหละ มืดตึ๊บเลย
ย้อนสายได้อยู่ ถามว่าย้อนไหมย้อน แต่พอ
ได้ครับ
ป้ายมันบังแสงด้วยไง
เออเนี่ยเปิดไฟตรงนี้ได้อยู่มีไฟตรงนี้นี่ช่วยนิดนึงได้อยู่
Let's go.
ไหนเลยครับเรื่องนึง
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวมาพร้อมกันแล้วถ่ายรูป พร้อมกันเหรอเดี๋ยวถ่ายรูป ทำการส่งมอบที่กวาด
เออยังไม่ได้ไป ขนมเส้นหมดแล้วแล้วกันโอ้โหไม่ได้ถ่ายเลยลืมเลย วันนี้
ก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนรอเพื่อน เดี๋ยวถ่ายรูปพร้อมกันนี่ ทำการส่งมอบ ขนม ถ่ายรูปสามคนถ่ายรูป เอาที่กลัวไว้ด้านหน้าที่กลัวไว้ด้านหน้า
อืม
เนี่ยถ้าคนเราเคยเราจะนี่เลยว่าเราเคยพูดมันเหรอ
มันจะเปิดบ้านแม่เลยอีสาน
อืม
ไปตกลงเลย ไปตกลง
ยิ้มถ่ายรูปให้หน่อย
คืออ่ะ
นี่ก็เห็น
โอ้เขาเล่นเรียนเขาเล่นมาเนี่ย
คดีละ เน้นมาเขาจะเอาไปเลยเจ้านั่นให้
ชูบี number one
นี่คือหน่วยคอมมานโดหน่วยแรก
บอกเลยนะ
ของพอแล้ว
วันนั้นนี่ไงมันเกิดกันเนี่ย
รับขนมครับ
รับขนม
เอาขึ้นบน
ทุกครับทุกครับก่อนทุกครับ
ไม่ได้ก็ค่อยไม่ได้ก็ค่อย
ทุกครับก่อน ได้แล้ว
นี่เนี่ยคืออันนี้อะไร
ทุกครับ
ได้อยู่ได้อยู่ เอากล้องอะไรเนี่ยเอากล้องอะไร
ไม่ถึงได้เลย
ทุกครับนี่
ได้อยู่ป่ะได้อยู่ได้อยู่อ่ะลึกเลย
ผ้า
พอได้เลยโอเค
อ๋อไม่ได้ถามว่าจะ
ทุกค่า แล้วหน่วยคอมมานโดเลยเนี่ย ทุกค่า หน่วยคอมมานโดเลยเนี่ย ทุกค่า เยี่ยม
เก่งทุกอย่างเลยเว้ยคุยนี่
มาเจอแล้วหน่อยหน่อย มาดิโอเค เดี๋ยวบอกไอ้ นะครับ เดี๋ยวขอเอากล่องนี้มาวางบนโต๊ะครับ
เตะเลยบอก เตะวางเหรอมันเนาะ
อันไหนเตะได้เตะแต่เป็นกองเสื้อผ้าผมต้องเตะถ้าเป็นของอะเตะหน่อย
นี่ก็เสื้อผ้ากับขนมเหรอ
โอ้เก่งเว้ย โอ้สูตรใหม่ด้วย วิธีใหม่เลย
กล่อง
เปลี่ยน
ครั้งที่แล้วเราก็แบบเอาใส่ลุงให้เขาเลือกเอง
กล่อง
ใช่
วันนี้ไม่กินเลยไม่ทีเดียวก็ออก
แต่ถ้าเลี้ยงดูสวยงามหน่อย
ไม่มีแรง
อะไรก็เห็นไหม
สูตรใหม่สูตรใหม่ เฮ้ยไม่ดีนะมันเลี้ยง
อย่างนั้นก็รถของได้
ทำไม่ได้เลย เนี่ยเอาตั้งไหนวะ
เอาเนี่ยหันหน้าออกนะ
นี่สิกัน19 เมษายนนี่
ไม่
อันนี้มาจากนอก
เนี่ย มาจากนี่
เอาไปพวกเราเอาไป ไม่ยังวะ
ไม่เถอะ ไม่แรง เดี๋ยวทำให้ แรง ทำให้ ทำให้แรงได้เอาออกนี้ก่อน ยกขึ้น ดันไป ครับเอาลงมา พอไหม เอาแรงกว่านี้ก็หนวดไปหมดนะ
แต่ให้แล้วของเขาคือธนาคารข้าวเปลือก
ใช่ อันนี้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อย่างนั้นมาก แต่เกิดอะไรวะ
เลย
ครับ
เสื้อผ้าเสื้อยืด
เรื่องของน้ำนั่นลง
ยาชุดนี้ครับ
มันเข้าเฟรม
วันนี้สิกามา คนละน้องสองสามคือวันนี้
ทำหนาว
นี่นะ
น้องคือเดียวนะ น้องสองสองวัน
จากวันนี้ ไกล ไกลมาก
วางเลย
บ้านที่ไหน
เวียง
บ้าน
เชียงใหม่
เชียงใหม่โอ้เชียงใหม่ ที่นี่เวลาเชียงใหม่
อันนี้แม่เราสอน
เราสอน
เป็นตู้ไหลเย็นอ่ะ
กูบีน้ำเมื่อว่า
รู้จักเหรอ
คือหัน ฉากคาราอึต่างหลังหันตัว นี่ ฉากสารวิทด้านหลังนี่
สสค เชียงใหม่
โอ้ไอออกปากนั่น
โอ้ยโอ้ตื่นเช้าเลย ตื่นเช้า
กูอยากเล่าเลย
แต่เรื่องพี่หน่อย
เครือข่ายทั้งนั้น
กายกันดารดีบีดีซีมาร์ท
แถวเดียว แถวเดียวแถวเดียว แถวเดียวแถวเดียว ขยับมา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  ชิดชิดในชิดในชิดชิดหลังชิดหลังชิดหลัง เด็กผู้หญิงอีกแถวหนึ่งเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงนั่ง เด็กผู้หญิงนั่งเด็กผู้หญิงนั่ง เด็กผู้หญิงนั่ง เด็กผู้หญิงนั่ง อย่ามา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  อย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามา ป้ายมาป้ายหลังป้ายหลังมา ป้ายน้อยมาป้ายน้อย
พ่อค้าไปเลย
ป้ายใหญ่ผู้ชายถือ
พ่อค้าไปเลยจ้าพ่อค้าไปเลย พ่อค้าไปเลยเลย พ่อค้าไปเลย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เอาเร็วๆมาคำไม่ค่อยมั่นคง
นั่นมันไม่ดีนะ
ดีเมื่อคืนยังโยกเลย พ่อค้าไปเลยนะ พ่อค้าไปเลยพ่อค้าไปเลย เอาหลุยไป
โอ้โห ยังแจ่มเลยเนี่ย
เอาเจอ
ลูก
เด็กๆก่อนไม่ค่อยมั่นคงหน่อยเออ
เด้อสิ
ดี เจอ เออ
ยิ้มยิ้มหน่อย
มาจิโน่
อย่างนี้อย่างนี้ ฉีกยิ้มเลยฉีกยิ้มเลย
เร็ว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 
เร็ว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 
ออกมา
ทุย
กินข้าวแล้วเดี๋ยวจะกินข้าวกันแล้ว
พี่อยู่ฝั่งนี้พี่
ทู
ทีมงานนะทีมงานนะ
ทูบุจ้า
ทีมงานทีมงาน ไอ้แมวทีมงาน
ไม่ค่อยไหวอาการไม่ค่อยไหวว่ะ
ทีมงานครับทีมงานเข้าหน่อยครับทีมงานเข้าหน่อยครับเดี๋ยวเราจะรีบไป
ทีมงานไปที่ห้อง
เอาไปว่ากันเลย
เอาไปไม่กี่คนแล้วอยู่เยอะไม่ดีเยอะไม่ดี อยู่เบานะอยู่โยกนะ
เจ็ดให้ ครับ
เนี่ยนั่งข้างหลังได้เลย
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
เดี๋ยวเรารีบไปแล้วถ้าเด็กจะหิวข้าว
ครับผม
นะครับ
พี่ต้องอยู่
ไม่เห็น
อยู่หลังอยู่หลัง
Excuse me Excuse me
มันเริ่มกล้องแล้ว
โอเคไหม
เข้าในเลยครับเข้าในเลย
ไม่หันจังหวะ
แทรกเลยแทรกเลย
ได้มาเลยได้มาเลย
เอามาเอา
อยู่ได้ไม่นานนะ
ท่านบอกว่า
ไอ้กุ้ย
กุ้ยกุ้ย
ท่านพอนะครับวันนี้
เราอยู่ได้ไม่นานนะทำเร็วๆไปเร็ว
เอากุ้ยกุ้ยเข้าในเลยครับ
ไม่เป็นไรไปก่อนละ
ไม่เห็นพี่
ไม่รู้นะรู้นะมาคามมันแค่ไหวเดี๋ยวหน่อย
อยู่หลัง
เยอะเยอะเยอะ
อย่าไปดิ้นอย่าไปดิ้นเยอะ
โอเคได้ได้ได้
โ
อเคครับ1 2 3
ชู1 นิ้ว
เปลี่ยนท่าเรื่อยๆเลยครับ นี่เนอะนี่เนอะ
ชู3 นิ้วไม่เอาไม่เอา
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอาพอแล้วครับพอแล้วครับ
เป็นการเมือง
ผมระวังอาคาร
โอเค
โอเค
ครับเรียบร้อยครับ
โอเคครับผมมาค่อยเดินมาค่อยเดินมาอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ผู้หญิงผู้หญิงไม่แถว
ไม่แถวไม่แถวไม่แถว
เดินขบวนอะไรล่ะ
คุยมาแล้วคุยมาแล้ว คุยมาแล้วอ่ะ
เดินเลยคือรอดเลย ธนาคารข้าวมาจากบ้านมาไหน เอาไปบ้านมาตัว พ่ออะไรเนี่ย ธนาคารข้าวของชุมชนหรอ
เอาเลยเนี่ยเนี่ย
บ้านขายบ้านคุยเหรอเอ้ย
ไม่ใช่
กระตุกกระตุก
เข้ามาเข้ามาชิดๆท็อปเข้ามาชิดๆเอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ถ่ายบ้านหลังนี้หน่อย
นี่เราจะถ่ายอยู่นี่
อ้าว เนี่ยมีปัญหา
นันถือป้ายถือดีๆ
ป้ายอะไรไม่รู้
เข้าเลยครับ
number one
เข้าได้เลย ได้ไม่เป็นไรแชร์ในกลุ่มเลย
ช่องสาม
ออกไปเลย
ช่องสาม
โอเคครับเรียบร้อย
อสมท
เดี๋ยวนับเลยสินับเลยสิ
หักด้วย
1 2 3โอเค
ยิ้มหน่อย
ชูสองนิ้ว
เรียบร้อยครับ
โอเคเยี่ยม
นับไป
คุยอย่าดังนะเดี๋ยวเด็กตกใจ
บ้านไผ่ครับ
นี่คือธนาคารข้าวนะครับก็คือ โครงการหลักๆของ กิจกรรมของเรานะครับ ธนาคารข้าว
โอ้ยเดี๋ยวเวียลงดิ
โอ้ติดป้ายเรียบร้อยแล้วนะ
ทีมงานเราอยู่ร่วมกัน
เป็นยังนอเดียวพอแล้ว นี่แหละมันเยอะต้องไปมุมนี้แหละ
ลมเฉียง
เฉียงมาในเฉียงมาเนี่ยครับได้เห็นป้ายด้วย เฉียงมาเนี่ย เนี่ยมุมนี้เลยครับ ตรงนี้เลย นั่นแหละ เพราะว่ามันต้องได้ป้ายตรงนี้นิดหน่อย
ไปเลยครับ
สายมิตรอยู่หน้า
ขึ้นไม่หมดเหรอ ทำไมไม่ขึ้นไป
อ๋อลูกอยู่ข้างล่างนี่ลูกข้างล่าง มา
นี่อยู่นะ
ไม่ป้ายนี้เข้าทีละชุดได้ไหม
ใช่ป้ายเข้าทีละชุดเนี่ยมันใหญ่ไป มันใหญ่ไป
เดี๋ยวเข้าป้าย
เข้าทีละชุดเข้าทีละชุดนะเข้าทีละชุด
เอาชุดไหนก่อนชุดไหนก่อน
เอาก่อน
พัดที่เยอะมาไหม
กลับหน้ากลับหน้า
กลับหน้ากลับหน้า
นี่ได้โอเคมุมเนี้ย
โอ้ทีละชุด
ช่วยครับช่วย
ครับครับ
เด็กเข้ามาเลย
ได้
ไปหน้าจะได้ไปหน้าต่อ
ไปเข้าไปเข้าไปไปยืนยืน ไอ้นี่อยู่ข้างหน้า
อยู่ไม่ใช่อยู่ไม่ใช่
เด็กๆอยู่ข้างหน้าอันนี้ออกมา
เอาขวาสุดนะครับขวาสุดนั่นนะมาอยู่ฝั่งซ้ายเลยครับ ขวาสุดนั่นมาอยู่ฝั่งซ้ายเลย2-3 คนนั่นนะ
ลงมา
มาขอเน้นชัดก่อนนะครับ1 2 3
ขอเห็นป้ายนะขอเห็นป้ายด้วยขอเห็น
ครับผมครับผม
ป้ายชื่อป้ายชื่อ
เนอะ โอเค บาวครับเอาชัดเน้น
อันนี้อุดสินเนาะ
เจมครับเจม โอเค
ไปกินกัน
ครับ
ได้กินข้าวเช้า
ไปถึงขนมเส้นมดนี่เนาะ
ไม่ได้กินข้าวเช้า ก็ไปดูข้าวยัง เห็นข้าวยังทำไม ครับ2 ตัน
ขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
อ๋อ
ขึ้นมาเลยพอเชิญเชิญเชิญแล้วเชิญแล้วเชิญแล้ว
ถาวรได้เป็น10 3 ปี
ขึ้นมาเลยไปครับขึ้นมา
เขาจะนั่ง
ขึ้นมาเลยครับโอ้ยร่มหัววะ
นี่ก็คือโครงการธนาคารข้าวนะครับ ที่เรามาทำกิจกรรมนะครับ เป็นเขาเรียกว่า ตั้งต้นนะครับก็คือ 2,000 กิโลกรัมนะครับ หรือว่า 2 ตันนะครับ
อะไรมา เลยมาเลย
มือนี่มือเลย ไม่มีด้วย
มาซื้อ
นี่นี่
เนาะ
โอ้เพื่อนรักเพื่อนตายเลยเนี่ย
ป้ายนี้แจ่มมากเลยอ่ะ
โอเค ใครไปคุยบ้าง เอาใครไป
ป้ายอย่างแจ่มเลยอ่ะ
ซื้อ
ลาย
โอเค
250
50
ออกแบบนี่แบบไม่เหมือนใครด้วยอ่ะ ผนังเป็นแบบนี้อ่ะ
กินนักเดี๋ยวเมาพอแล้วแค่นี้ได้4 ขวดแล้ว
ไม่วันนี้ร้อยอยู่ทั้งวัน
ก็ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ EP นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ เราได้ทำการมอบนะครับธนาคารข้าวนะครับที่เราตั้งใจมามอบให้กับ ทางหมู่บ้านพระอื่นนะครับ เราตั้งต้นธนาคารข้าวนะครับให้2 ตันนะครับหรือว่า 2,000 กิโลกรัมนะครับ ก็คือให้ทางผู้ใหญ่นะครับในหมู่บ้านนะครับบริหารจัดการนะครับในการ เบิกจ่ายนะครับแล้วก็มาคืนนะครับ ในส่วนของระบบการจัดการนะครับก็คือก็ทางอาจารย์นะครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในพื้นที่จะเป็นคนจัดการนะครับ เป็น ระบบการจัดการนะครับ ก็คือจะเป็นยืมแล้วก็มาคืนนะครับ คือเป็นการหมุนเวียนนะครับ กิจกรรมแรกของการเดินทางมาออกค่ายในครั้งนี้นะครับ ก็คือกิจกรรมหลักๆนะครับ ก็คือธนาคารข้าวนะครับ ในส่วนของกิจกรรมที่2นะครับที่เราจะมามอบให้กับ ชาวบ้านนะครับน้องๆในพื้นที่นะครับ ก็คือ เราก็ จะมาเลี้ยงขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ หรือว่าขนมเส้นนะครับ ก็ในส่วนของบรรยากาศนะครับคอยติดตามชมกันใน EP หน้านะครับ ในส่วนของ EP นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับใน EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หลักผู้ใหญ่ใจเลย
เอามาเนี่ยเอามา ผู้ใหญ่กำนันพร้อมหมด
ขาไปอีกคนนึงนะ
ไปเดินไปก่อนแล้วกินข้าว มากิน